สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ ก็ หลังจากห่างหายไปโดนเนาะจ้ะก็เพิ่งมาพบพ้อกันก็ บ่ได้ไปไสดอกจ้ะก็ มันบ่ค่อยมีเวลาจนมากก็ เฮ็ดงานอยู่บ้านนำเนาะจ้ะเย็บผ้าด้วย แล้วก็มีเวลาก็ออกมาเฮ็ดเล็กๆน้อยๆได้มื้อละน้อย สิพามาเบิ่ง นี่ เฮาลงปลูกข่าเนาะจ้ะ ข่าแดง กะว่าสิขายหัวเด้นี่พี่น้อง สิขายข่าอ่อน <laughs> รออีกจักหน่อยเด้อคันผู้ใดอยากกิน เฮาก็สิพามาเบิ่งสวนน้อยๆของเฮาเนาะจ้ะ เฮาก็ ช่วงนี้ฝนเร่ง หญ้าเขียวขจีดีขนาดเลยจ้ะ ไปเบิ่งว่าเฮามีหยังแหน่นี่ก็ ข่าแดงเนาะ ข่าแดง ฝั่งทางนี้สิเป็นอ้อยคั้นน้ำของน้าเนาะจ้ะเพิ่นปลูกไว้ ประมาณสามแถว เดี๋ยวมีโอกาสเพิ่นก็ สิขยายไปเรื่อยๆเนาะจ้ะอาจจะเป็น ก็บ่แน่ใจเนาะจ้ะว่าเป็นสุพรรณบุรีห้าสิบ จ้ะรอท่าเบิ่ง ฝั่งทางพู้นเราปลูกบักเขือ ขาวบักเขือเปราะนำเนาะจ้ะกับบักพริกเทิงโพน ปลูกอย่างละหน่อย อันนี้ก็เป็นหอม บ่รู้ว่า ชื่อว่าหอมหยังเนาะจ้ะแต่ว่ามันออกดอกแหมมันเป็นหอมดอกบ่ พี่น้องผู้ใดรู้ก็เม้นบอกแหน่เด้อจ้ะ นี่ก็ได้แนวนำเพิ่นมาปลูก ได้แนวนำน้ามาปลูก ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นหยังเนาะจ้ะ อันนี้ใน ป่าหญ้านี่เราก็สิเป็นหมากน้ำเนาะจ้ะเบิ่ง หมากน้ำที่เพิ่นเอาไปลวกกินกับ ป่นกับแจ่วเนาะ นี่จ้า หญ้าหลายหลาย ส่วนตรงนี้ก็สิเป็น ข้างถั่ว บักแตงกวาน้อย นั่นเป็นถั่วพูนะจ๊ะ มีอย่างละเล็กอย่างละน้อยหมักถั่วกำลังเป็นหมากเด้อพี่น้อง นี่ จั่งใดก็ฝาก พี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้าเด้ออย่าฟ้าวลืมกันเด้อบ่ได้ลงคลิปโดน จั่งใดก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขห่างไกลโรคเนาะจ้า สวัสดีจ้า